ฝันว่าใส่บาตรพระ ทำนายว่า ของที่เคยหายจะได้คืน อะไรที่เป็นของคุณยังไงก็จะเป็นของคุณ สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาคุณ ชีวิตจะมีความสุข สมหวังในเรื่องที่ตั้งใจ การงาน งานที่ทำอยู่ยังคงมีปัญหา ให้อดทนและตั้งใจทำงาน อุปสรรคและปัญหาจะถูกแก้ไข แล้วผลงานที่คุณทำจะทำให้คุณได้รับคำชมหรือผลตอบแทนที่ดี ความรัก คนโสดจะพบเจอคนที่ถูกใจ คุยกันถูกคอ เป็นความรักที่เรียบง่าย คนที่มีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไร หมั่นเติมความหวานให้ความรักของคุณอย่างสม่ำเสมอ การเงิน ใครที่เคยยืมเงินคุณไป คุณจะได้คืน ให้ระวังการใช้จ่าย เพราะการใช้เงินเกินตัวทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ ดวงเสี่ยงโชคของคุณในช่วงนี้ดี จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ เลขนำโชค 1 5 7 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ